เจ้าหน้าที่ไปแจ้งคำสั่งทางปกครอง โดยวิธีการนำไปส่งที่บ้านนะครับ ก็คือเอาคำสั่งทางปกครองไปให้ที่บ้านนายดำเลยนะครับ พบนายดำแต่นายดำเนี่ยไม่ยอมรับคำสั่งดังกล่าวนะเจ้าหน้าที่จะต้องทำอย่างไรนะครับ ให้เข้าใจก่อนนะคาถาคือ การแจ้งคำสั่งไม่ใช่การฉีดวัคซีนคำว่าฉีดวัคซีนคืออะไรคือมีสูตรไข้ไข้ชิโนแวคกับไข้แอสตราไขว้กันไขว้ไขว้กันไปไขว้กันมาจนงงไปหมดแล้ว การแจ้งคำสั่งเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งไขว้ไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นคำสั่งหนึ่งคำสั่งเนี่ยอ่ะคุณเลือกปิดประกาศจะแจ้งแจ้งตรงๆ หรือจะแจ้งแบบโดยการผ่านหนังสือพิมพ์ลงประกาศในหนังสือพิมพ์ เลือกเอาสักอย่าง สมมุติว่าเลือกแล้วนะ เลือกว่าจะแจ้งตรงๆ ปรากฏว่าเกิดปัญหาไม่ต้องไปโยกใช้วิธีอื่นนะครับ ไม่ต้องไปโยกใช้วิธีอื่น เขาจะระบุทางออกเอาไว้ ให้แก้ปัญหาให้มันเสร็จไปเลยนะครับพรบฉบับนี้สร้างขึ้นมาให้เจ้าหน้าที่ทำงานสะดวกนะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่มีสูตรไขว้แบบวัคซีนวัคซีนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เจ้าหน้าที่ควรจะทำอย่างไรนะครับ จะวางคำสั่งไว้ที่หน้าบ้านนายดำได้นะครับ ตามกฎหมายก็จะเขียนจะปิดไว้หรือจะวางไว้ต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจไปแจ้งเนี่ยโดยส่วนใหญ่อะร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจตามกฎกระทรวงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะถูกต้องในข้อที่สอง ส่วนข้อที่หนึ่งอยู่ดีๆจะมาเปลี่ยนวิธีไปปิดณที่ทำการอำเภอหรือที่ทำการจังหวัดไม่ได้ หรือจะมาเปลี่ยนวิธีเป็นไปแจ้งทางไปรษณีย์ตอบรับ หรือส่งแฟกซ์ส่งเอกสารจะเปลี่ยนไปใช้วิธีอื่นไม่ได้นะครับ ข้อตอบก็ข้อสอบก็เลยต้องตอบเป็นข้อสอง